นี้ก็เกษตรกล้วยทำการฆ่าเชื้อรอบที่2นะครับ ก็ฆ่าเชื้อทางดินด้วยนะครับ ที่เราผสมยาใส่เป้ไว้แล้ว แล้วก็ทางเถาของแตงกวาที่เราตัดต้นแล้วนะฮะก็ต้องดูครับทิศทางลมนะครับ ครับ นะครับเราดูทิศทางลมครับ เพื่อ ยาจะได้ก็ไม่กระเด็นเข้าตัวนะครับ103 รอบนะครับ อันนี้เราก็ทำการหยอดเมล็ดนะครับ อันนี้ในช่วงการหยอดนะครับ เราจะใส่ หลุมละ1เมล็ดเท่านั้นเองนะครับ1เมล็ดนะครับในการหยอดครับผมวิธีการหยอดนะครับตอนนี้สาวแจ้เป็นคนหยอดครับก็ใช้มือนะครับ หยิบนะครับแล้วใช้ปลายนิ้วนะครับอันนี้ก็เคลียร์ เรื่อง พื้นดินนะครับให้เรียบนะครับ นี่แหละครับก็หลังจากที่ร่องรอยการปลูกแตงกวา เก็บ หมดเรียบร้อยในแปลงทดลอง5สายพันธุ์ของเกษตรกล้วยๆเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ทั้ง 7-8 แปลงนี้ก็ทำการปลดระวางนะครับนะ ใน 2 วันที่แล้วนะครับแล้ววัน เราก็ได้ทำการรื้อถอนรื้อจาก แปลงแตงกวาเดิมนะครับ โดยการใช้กรรไกรตัดนะครับ ตัดโคนนะครับของ แตงกวาออกเพื่อทำการ ปลูกนะฮะซ้ำในร่องเดิมนะครับ ตอนนี้ก็จะเห็นอาจจะรกๆอยู่นะครับ ตอนนี้หญ้าเพิ่งฉีดยาฆ่าหญ้าไปเมื่อวานนะครับ ก็ยังไม่ตายเพราะพอเจอฝนไปด้วยนะครับ แต่ส่วนของแตงกวานะครับ เราได้ทำการ รื้อหรือตัด ร่องแตงกวาแล้วเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผม เราจะทำยังไงต่อการตัดนะครับ เราก็เนี่ยครับ มาถอนต้นแตงออกนะครับ ต้นแตงเก่านะฮะถอนออกเลยจากหลุมนะครับ และทำการ ตัดนะครับ ตัดนะให้สูงกว่าพื้นประมาณ 20 เซนนะครับ โดยการดึงเถาออกแล้วใช้กรรไกรตัดนะครับ กิ่งของหรือต้นของแตงกวาก็จะลอย ระดับเหนือพื้นอยู่นะครับ ทั้งหมดนะฮะแต่เกษตรกล้วยจะไม่ปลูกทุกแปลงนะครับ จะไม่ได้ปลูกทุกแปลง เพราะในแต่ร่องแปลงของเกษตรกล้วยจะห่างที่1.20 เมตรในแต่ละร่องแต่ละแถว แต่ตอนนี้นะครับเกษตรกล้วยๆจะเว้นไว้1แถวนะครับ ในการปลูก เว้นได้เลย เว้นกลางไว้เลยทำให้ร่องแปลงในแต่ละร่องนะครับ ก็จะห่างกันที่ ของตองถั่วนะครับ ก็ห่างกันที่2 เมตร 40 เซนนะครับ ก็คือใช้ ร่องนี้1เป็นร่องที่1ร่องนี้เราพักไว้นะครับ ไม่ใช้ นะร่องนู้นเป็นร่องที่2นะครับผม ตอนนี้เรามาให้ดูว่าเราถอนแล้วเป็นลักษณะหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับหญ้าก็พึงทำการกำจัดนะโดยการพ่นยาฆ่าหญ้าไปนะครับผม แล้วก็ร่องแปลงก็อยู่ในสภาพเดิมนะครับ เรามาดูร่องที่เกษตรกล้วยได้ทำการเตรียมนะครับ เตรียมอย่างแรกคือหลังจากที่เราถอนต้นถั่วเสร็จนะครับ เราก็ใช้ เนี่ยครับเป้ ฉีด ฆ่าเชื้อรานะครับ ตามเถานะครับ ตามเถานะฮะ มียาฆ่าเชื้อรา ยา คุมไข่ ยาฆ่าแมลงนะครับ ยาฆ่าเพลี้ยนะครับ และยาฆ่าหนอนครับ ผสมกันแล้วก็ฉีดพ่น นะฮะในเถาแตงทั้งหมดนะครับ แล้วก็ ฉีดพ่นทางดินนะฮะทางดินอย่างแปลงนี้เกษตรกล้วยได้เปิดแปลงแล้วนะครับ เปิดแปลงครับ แล้วฉีดพ่นทางดิน ในการฉีดพ่นทางดินนะครับ เราก็จะเปิดแปลงเพื่อจะได้เห็นท่อน้ำหยดนะฮะโดยเป็นการตรวจสอบได้นะครับ นี่ จากเดิมที่คุมอยู่แบบนี้นะครับ พลาสติกคลุมดินก็คลุมอยู่แบบนี้ เราก็ดึงออกนะครับ ดึงออก แล้วดันไปไว้ฝั่งใดฝั่งหนึ่งก่อนนะครับ เกษตรกล้วยก็ดันไปไว้ฝั่งหนึ่งนะฮะ ก็ทำให้ด้านของที่มีท่อน้ำหยดนั้น แปลงถูกเปิดอยู่นะครับ ส่วนท่อน้ำหยดนะครับ เกษตรกล้วยๆก็จะแขวนนะครับเนี่ย จะแขวนท่อน้ำหยดไว้แบบนี้นะครับ เพื่อป้องกันการโดนจอบหรือสิ่งมีคมทำให้ท่อน้ำหยดสูญเสียนะครับ วาล์วน้ำเราก็ปิดไว้ก่อนนะครับ หลังจากที่เรา พรวนดินนะฮะนี่เกษตรกล้วยก็จะเป็นการพรวนดินไปในตัวเพื่อเป็นการตากแปลงนะครับ เพื่อเป็นการตากแปลงเพื่อให้เป็นการฆ่าเชื้อ แล้วเป็นการ ทำให้ดินฟูขึ้นนะหลังจากที่เราปลูกแตงกวาไปแล้วนะฮะ นี่ก็จะพรวนดินนะในร่องแปลง แล้วก็โดยพลาสติกจะ ถูกเปิดมาไว้อีกฝั่งหนึ่งของแปลงนะครับ ซึ่งจะมีเสาหลักกั้นอยู่แล้วนะฮะจะมีเสาหลักก็ดึงไว้ชิดฝั่งหนึ่งนะครับ นะ เพราะอีกฝั่งหนึ่งเราจะพรวนดินก็ได้หรือไม่พรวนก็ได้เนื่องจากดินฝั่งที่ ไม่มีท่อน้ำหยดจะฟูอยู่แล้วนะครับ ส่วนดินฝั่งนี้นะครับ ที่เป็นท่อน้ำหยดครับ จะแน่นนะครับ จะแน่นนะครับ เสร็จก็เลยใช้จอบในการ พรวนดินเพื่อให้ดินฟูเหมือนเป็นดินใหม่นะครับทำให้รากของน้องถั่วที่เราจะปลูกเนี้ย มีการหาอาหารได้ง่ายขึ้นนะครับผมและถือว่าเป็นการตากดินไปในตัวนะครับ หลังจากที่เราพรวนดินเสร็จนะครับ เป้ฮอร์โมนหรือเป้ยานะไม่ใช่ฮอร์โมนครับโทษทีครับที่เราเตรียมไว้ก็จะเป็นการฉีดเป็นรอบที่2นะฮะ เป็นรอบที่2เนี่ยนี่เกษตรกล้วยให้ดูครับ เป็นจุดที่เกษตรกล้วยได้พรวนดินแล้วนะครับ ไม่ว่าจะใช้โรตารี่รถไถ หรือนะฮะ จอบนะเกษตรกล้วยจะเลือกใช้จอบนะครับ เพราะว่า ปริมาณแปลงที่เราปลูกนี้ไม่เยอะ มี4แปลงนั่นเองก็ใช้จอบนะฮะ พรวนนะฮะทำให้ดินฟูนะฮะเรามาดูจุดเดิมที่เราไม่พรวนครับ ก็ทำให้ดินที่ตรงนี้ แน่นนะครับ ก็มีร่องรอยของคราบปุ๋ยเป็นสีน้ำตาลเป็นสีเทาอยู่ นะครับ ก็เป็นรอยน้ำหยดนะครับ ดินจะแน่นถ้าเราไม่พรวนนะครับ การหาอาหารของรากน้องแตงน้องถั่วฝักยาวก็อาจจะยากขึ้นนะครับ เกษตรกล้วยเลือกที่ จะทำการพรวนดินนะจะเห็นได้ อย่างชัดเจนว่าจุดที่พรวนกับจุดที่ไม่พรวนนะฮะความฟูของดินแตกต่างกันนะครับผม วันนี้นะครับหลังจากพรวนดินเสร็จแล้วนะครับ เกษตรกล้วยก็จะทำการ หยอดเม็ดเลยหรือปลูกเลยนะฮะก่อนปลูกนะฮะเราก็จะเทส ท่อน้ำหยดที่เราแขวนไว้เนี่ยเทส โดยการปล่อยน้ำเพื่อเช็คว่าจุดไหน มีการตันจุดไหนมีการ แตก ซึมนะฮะเสียหายเราได้ทำการแก้ไขนะครับ โดยเช็คตรงรูน้ำหยดของแต่ละจุดนะฮะที่เราจะปล่อยลงหลังจากที่เราพรวนดินแล้วนะครับผม เมื่อเช็ค น้ำหยดเสร็จนะฮะ ว่าระบบน้ำพร้อมเราก็ทำการปลูกได้ทันทีนะฮะเดี๋ยวเกษตรกล้วยก็จะมา ถ่ายให้เราเห็นว่านะครับว่า วิธีปลูก แบบไหน ในรูปแบบไหนแต่ตอนนี้จะให้ดูวิธีการเปิดหน้าดินและทำการเตรียมดินและทำการ ฆ่าเชื้อโรคนะครับในแปลงก่อนนะครับผมเพื่อให้เราได้เห็นได้เข้าใจว่าปลูกซ้ำในแปลงเดิมนั้นได้ไหมแล้วจะได้ผลผลิตอย่างไรนะครับเกษตรกล้วยก็ทำให้ดูนะครับตามที่เกษตรกล้วยได้ปลูกมา แปลงก่อนหน้านั้นนะครับผมนี่แหละครับ ก็ถือว่าจะช้านิดนึงสำหรับการเตรียมดินหรือพรวนดินถ้าทำแล้วนะครับ มีผลสัมฤทธิ์ที่ดีมันก็เลือกที่จะทำดีกว่านะครับผมหรือไม่ทำก็ได้นะครับผมนี่ครับอุปกรณ์ที่เราจะทำนะเดี๋ยวขออนุญาตลุยต่อนะครับผมพรวนดินสักครู่เดี๋ยวเราจะพามาดูการปลูกครับ นี้ก็เกษตรกล้วยทำการฆ่าเชื้อรอบที่2นะครับ ก็ฆ่าเชื้อทางดินด้วยนะครับที่เราผสมยาใส่เป้ไว้แล้วแล้วก็ ทางเถาของแตงกวาที่เรา ตัดต้นแล้วนะฮะก็ต้องดูครับทิศทางลมนะครับ ครับ นะครับเราดูทิศทางลมครับเพื่อ ยาจะได้ก็ไม่กระเด็นเข้าตัวนะครับ ก็เราก็จะทำแบบนี้กันไปจนทุกแปลงครับ จนทุกแปลงนะครับ ก็เกษตรกล้วยจะฉีดต่อเนื่องกันแค่3รอบนะนี่เป็นรอบที่2นะครับ รอบแรกฉีดตอนที่เราตัดเถารอบที่2เราเปิดหน้าดินแล้วก็ฉีดนะครับ เดี๋ยววันพรุ่งนี้ตอนเย็นนะครับ ก็ฉีดอีกรอบนึงนะครับ หลังนั้นเราก็จะปิดพลาสติกคลุมดินแล้วก็ทำการปลูกได้เลยนะครับ นี้ก็เป็น ขั้นตอนการฉีดยาที่เกษตรกล้วย ให้ท่านชมได้เห็นก็คือให้กำจัดทั้งเชื้อราที่เกาะทางใบนะครับ ไข่หนอน หรือว่าเพลี้ยไฟลายแดงหรือ ที่เกาะอยู่เถาด้วยนะครับ แล้วก็ฉีดคุมทางดินนะที่อาจจะมีไข่หนอนไข่แมลงหรือว่าเพลี้ยหรือเชื้อโรคที่อยู่ในนี้นะครับก็เป็นการกำจัดนะครับทำให้เราว่าปัญหาที่เกิดขึ้นนั้นน้อยลงนะครับ นะ แต่ถ้าเรา ไม่เปิดพลาสติกคลุมดิน เลยก็ได้นะครับ แล้วแต่ใครจะทำนะครับ ก็ควรจะปล่อยระบบยาเนี่ยผ่านสายน้ำหยดนะฮะ เพื่อทำการฆ่าเชื้ออีกทีหนึ่งนะครับ แต่เกษตรกล้วยจะเปิดเพื่อทำการ อะไรเขาเรียก ฟูไอซุยดินให้ดินจากดินเดิมแน่นๆ ก็เป็นที่ดินที่ฟูนะครับ ก็จะเป็นรูปแบบนี้เลยนะครับ เดี๋ยวเกษตรกล้วยๆจะขอตัวนะครับ มาให้ดูช่วงที่ ปลูกหรือหยอดเม็ดถั่วกันเลยนะครับ เดี๋ยวตามเกษตรกล้วยมานะครับ ก็เกษตรกล้วยๆก็จะพามาดูขั้นตอนการปลูกนะครับ หรือการหยอดเมล็ดนั่นเองนะครับ ก็ หลังจากที่ เราเตรียมดินนะครับ ตรวจเช็คน้ำหยดแล้วนะครับทำการพ่นยาฆ่า แมลงฆ่าหนอนฆ่าเชื้อราไปเรียบร้อย3รอบนะครับ อันนี้เราก็ทำการ หยอดเมล็ดนะครับ อันนี้ในช่วงการหยอดนะครับ เราจะใส่ หลุมละ1เมล็ดเท่านั้นเองนะครับ1เมล็ดนะครับในการหยอดครับผมวิธีการหยอดนะครับตัวนี้สาวแจ้เป็นคนหยอดครับก็ใช้มือนะครับ หยิบนะครับแล้วใช้ปลายนิ้วนะครับอันนี้ก็เคลียร์ เรื่อง พื้นดินนะครับให้เรียบนะครับ มีเศษกรวดเศษหินเศษทราย เศษอะไรอุปสรรคที่ทำให้เกิดการงอกก็ต้องหยิบออกนะครับผม อันนี้เราก็มาดูนะครับนี่นะครับ อันนี้เป็นเม็ดของ ลำน้ำพองนะครับ เป็นลำน้ำพองนะครับ เป็นถั่วเนื้อ สีออกขาวนวลนะครับ ก็ค่อนข้างจะรสชาติดีนะครับ ลูกค้าติดใจนะครับผม นี่ครับหยอดแล้วก็กลบนี่ เป็นเสร็จแล้วครับ ปกติแล้วบางท่านเขาก็จะปลูก ระหว่างหลุมก็60เซนนะครับ หรือหลุมเว้นหลุมนั่นเองนะครับ แต่ใส่2เม็ดแต่เกษตรกล้วยจะใส่แค่เม็ดเดียวนะครับ แล้วก็ กด เม็ดลงไปประมาณ1เซนหรือประมาณครึ่งข้อมือนะครับ หยิบไปครับแล้วใช้ปลายนิ้วกดครับ แล้วก็หยอดเม็ดลงไปนะครับ เขี่ยดินตรงนี้กลบนะครับ พอถั่วนั้นค่อนข้างจะปลูกง่ายนะครับ เมล็ดพันธุ์ค่อนข้างจะใหญ่นะครับการตาการงอกก็ค่อนข้างจะแข็งแรงนะครับ หลังจากที่เราหยอดเมล็ดไปเรื่อยๆแบบนี้นะครับ ผมก็ จนครบนะครับ เราก็อย่าปล่อยน้ำ พอให้ดินชุ่มนะฮะ นี่คือวิธีการปลูกแบบที่เกษตรกล้วยได้ทำมานะครับผม อันนี้ก็สาวแจ้กำลัง หยอดไปเรื่อยๆครับ ถ้า ใครทำเยอะนะครับซื้อก็เป็นกระป๋องเลยนะฮะนี่ ก็เท่ากับว่าการหยอดนี้ก็ต้องสำรวจดินไปด้วยเนาะ แต่ไทยทำไม่เยอะก็ซื้อมาเป็นซองก็ได้ครับ1ซองก็เฉลี่ยประมาณ100เมล็ดนะครับผม อันนี้ก็ มาดูสาวแจ้หยอดกันนะฮะ ก็ถือว่า นี่หยอดไปนะครับกบดินเล็กน้อยนะครับเนี่ยครับก่อนหยอดก็เช็คหน่อยกิ่งไม้เสร็จดินเศษหินที่เป็นก้อนๆนะครับ ก็ เคลียร์แล้วก็ กลบบางๆครับผม พอผิวๆนะครับ เพื่อ ให้ความชื้นถึงถั่วนะอีก2วันนะครับ ก็เม็ดถั่วก็จะทำการแตกงอกออกมานะครับ เป็นใบเลี้ยงโผล่ออกมาให้ท่านผู้ชมเห็น ช่วงนี้ก็ แปลงหญ้านะครับแปลงหญ้า <laughs> แปลงแตงกวาเดิมนะครับ ค่อนข้างจะ มีหญ้าค่อนข้างจะรกนะครับราคาจะค่อนข้างจะรกแต่เกษตรกล้วยทำการฉีดยาฆ่าหญ้าไปแล้วนะครับ อีกวัน2วันก็คงจะแห้ง ตายนะครับ อันนี้ก็ถือว่า ถ้าเราทำเตียนนะครับศัตรูพืชมันก็จะน้อยลงนะครับ ความเสี่ยงเรื่องจิ้งหรีดเรื่องมดนะฮะในการกัดกินต้นกินเมล็ดก็จะลดน้อยลงนะครับ แต่เดี๋ยว อันนี้เกษตรก็ทำการ ฉีดยาไล่ไปแล้วนะครับผม ทำการฆ่าหญ้าไปแล้วครับ ก็ดูแลกันนะครับผม นี่แหละครับวิธีการที่เกษตรกล้วยได้ทำการปลูกถั่วในซ้ำในแปลงเดิมของน้องแตงกวานะครับ นี่ร่องรอยของลูกแตงกวาก็ยังคงหลงเหลือให้เห็น ห้อยเขียวๆกันอยู่นะครับผม นะครับ ตอนนี้เรายังไม่ได้ใส่ปุ๋ย หมักไม่ได้ใส่ปุ๋ยรองพื้นนะครับ แค่เป็นการปรุงดินทำดินให้ฟูตากดินให้แห้งฆ่าเชื้อโรคนะครับ ตรวจสายน้ำหยดให้เรียบร้อยเท่านั้นแล้วก็ทำการหยอดเมล็ดเลยประมาณ3วันนะครับ เมล็ดก็จะงอก เราก็จะดูแลอีกขั้นตอนต่อไปนะครับ เดี๋ยวรายงาน เกษตรกล้วยก็จะรายงานให้ท่านผู้ชมดูเป็นขั้นตอนเป็นสเต็ปไป วันไหนใส่ปุ๋ยวันไหนพ่นฮอร์โมนนะครับ แล้ว ก็ฝากพี่น้อง ที่ดูรายการเกษตรกล้วยติดตามเนาะ วันนี้ก็ ต้องใช้น้ำหมักหลักหมื่นในการดูแลนะครับ ในการปลูกน้องถั่วฝักยาวเช่นกันนะครับนี่วันนี้นะครับสำหรับการปลูกถั่ว ช่วงนี้เกษตรกล้วยก็ขอลาท่านผู้ชมก่อนสวัสดีครับสาวแจ้สวัสดีจ้า เดี๋ยวต้องช่วยสาวแจ้หยอดนะครับอีก4ร่อง4แปลงนะครับ แล้วเจอกันในช่วงต่อไปกับรายงานการปลูกถั่วของรายการเกษตรกล้วยๆสวัสดีครับ แล้วเจอกันคลิปต่อไปนะครับ